ทหารเมียนมาเอาจริงบุกทลายศูนย์กลางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ลุยจับกว่า 80 รายที่อยู่ในเครือข่ายยึดเครื่องปั่นไฟสตาร์ลิงก์โทรศัพท์มือถือ 260 เครื่องและคอมพิวเตอร์อีกกว่า 120 เครื่องครับท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงวันที่ 5-7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีรายงานมาว่ากองทัพเมียนมาเปิดปฏิบัติการบุกทลายบ่อนพนันออนไลน์หลายแห่งในเมือง 5 เขตเมืองไห่จังหวัดล่าเซียวไม่รู้ว่าพูดชื่อถูกผิดเหมือนกันนะเป็นทางตอนเหนือของรัฐฉานโดยมีการจับกุมชาวเวียดนามและชาวจีนรวมถึงชาวเมียนมากว่า 80 คนครับโดยกองทัพเมียนมานะครับแบ่งกำลังออกเป็น 2 แนวรบเคลื่อนพลจากเมืองไห่และเมืองก่องก่อนจะบุกเข้าพื้นที่เมือง 5 ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของเครือข่ายอาชญากรรมออนไลน์ในพื้นที่และการบุกเข้าไปจับกุมในครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดการปะทะกันระหว่างกลุ่มรักษาความปลอดภัยของพื้นที่ที่ก่ออาชญากรรมนั่นแหละกับทหาร ซึ่งสุดท้ายนะครับทหารก็สามารถควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดไว้ได้แล้วก็ควบคุมตัวไอ้ผู้ทำผิดนั่นแหละครับโดยชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็ให้ข้อมูลว่าทหารเนี่ยยิงปืนใหญ่เข้าไปก่อนแล้วค่อยบุกเข้าไปในพื้นที่ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเป็นการปะทะกันระหว่างกองกำลังโกกางหรือว่าของ MNDAA แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นปฏิบัติการการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขนาดใหญ่ครั้งหนึ่งซึ่งคนจีนที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็มีอาวุธอยู่